พี่น้องเดี๋ยวสิปาพาไปอ่าช้อปปิ้งร้าน Fresh and Save จ้ะร้านเอเชียจ้ะ มาเข้ามาค่ะ มานำกัน Thank you. พี่น้องอย่าย่างเข้ามากับพ่อ หมากลำไย ถุงละสิบสามดอล แตงโม แตงโมหกดอล หกดอล โอเค ดอกไม้ อ๋ออันนี้แตงหยังแตงไทยติ ลูกละสามดอล แตงโมน้อยห้าดอล โอเค ลูกพลัม ลูกพลัม ยี่สิบห้าดอล แผนกพลัม แอปริคอต โอเค มะม่วง มะม่วงสุก ลูกละห้า ห้าดอลกว่า สงสัยมาจาก มาจากออสเตรเลียแหละมั้งเนี่ย นี่แผนกไอ้หมากแอปเปิลจ้ะพี่น้อง แอปเปิล แอปเปิล อันนี้ก็แอปเปิลนี่ กิโลละสี่ห้าดอลนะพี่น้อง แอปเปิล แอปเปิล โอเค เดี๋ยวเราสิ ไปเบิ่งหมาก หมากฮุ่งพี่น้องจ้าหมากฮุ่ง อันนี้พวกอาหารกระป๋องกระป๋อง กีวี กีวีอู้ สิบดอลมาเนี่ยแพงแท้ แพงมาก แพงมาก เนี่ย ลูกแพรลูกละกิโลละห้าดอล เรามีอยู่อยู่เรือนบ่ต้องซื้อ ไอ้ลูกถุงน้อยๆน้อยๆนี่ก็สามดอลแล้วถุงละ ถุงละ ข้าวโพด ข้าวโพดราคาพี่น้อง ประมาณหนึ่งดอลน่ะตีไปเลย โอ้ นี่ โลละยี่สิบไปโลด passion fruit เสาวรส อย่างแพงเลย อะโวคาโด โอ้ย อันนี้พริกหยวก สาม สามดอล เดี๋ยวเอาจากอัน เอาจากเอาจากถุง หนึ่งอันสอง ไปสองอันนี้ไปพริกหยวกนะพี่น้องเอาไปเอาไป เอาไปเฮ็ดไอ้น้ำพริกหนุ่ม อืมแครอท นี่ถั่วถั่วสั้นโลละ แครอทแครอท กิโลละแครอทกิโลละ อืมกิโลละสามดอลสามดอล พี่น้องเนี่ยมึงบักหุ่งบักหุ่ง โอ้บักหุ่ง อันนี้ฟิลิปปินส์ บ่เอาเด้อของฟิลิปปินส์บ่เอา อืม ของไอ้ ฟิจีบ่มีโอ้มีแต่ แล้วฟิลิปปินส์มันเน่าแล้ว เหลือง บ่มี ไม่มีไม่ได้เลยไม่ได้โอ้บักถั่วบักถั่วไปตำดีกว่า พี่น้องเอาบักถั่วถั่วยาว เดี๋ยวไปตำ กิโลละ สิบสามเดี๋ยว ซื้อบักถั่วไปตำ ไปใส่ถุง Green chili หกดอล
It's not banana.
โอเคโอเค I I can't find มะละกอ it's okay because no have I I will use this one instead okay
Yeah.
for ส้มตำ Thank you. Can I have this one? Green chili, green พริกดิบ Have one, okay?
Six dollar.
Yeah, it's okay. Thank you. สลัด อืม Okay okay enough, yeah yeah never never buy this one, okay? But I looking for from Fiji. We not not buy from this one because it, the taste different, okay? ของฟิจีบ่มีพี่น้อง ก็เลยบ่เอา
Just use the bean.
Yeah, okay.
Use the long bean.
อืมอืม okay okay go,
Go,
yeah, go.
go.
You have everything? โอเค พี่น้อง พี่น้องจ๋าแค่นี้แหละเนาะ ขอบคุณนะคะ เราก็ จะไปจ่ายตังค์ How about this one?
I got where I got.
Where?
I bought some in the other shop.
Okay. Cucumber? Okay. Quite cheap, two dollar, okay? Cucumber, okay? Big one.
Yeah, just one.
Just one. บักแตง บักแตงเนี่ย บักแตงพี่น้องมาเลยหน่วยบักใหญ่นะสองดอลเอาอันไหนดี
Go, go.
เอานี้คือเอานี่ อันนี้บักใหญ่ อันนี้ใหญ่กว่าอันนี้นะโอเค ขอบคุณค่ะมีปลากำลังซื้อนี่อยู่โอเคทำ You get vegetable for stir fry
Which one?
Or maybe
Broccoli. I'll get broccoli.
you got broccoli?
No, but I will.
อืมใช่เอาผักกันเลยขอบคุณค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สลัด สลัด นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะไปจ่ายตังค์เพิ่นจะไปจ่ายตังค์บรอกโคลีอันนี้บรอกโคลีสามดอลนะสามดอลบรอกโคลี อันนี้ก็เกือบสามดอลสองจุดกว่าดอกขาว